คดีปริศนา ส้มตำมหาเผ็ด สมชายเป็นชายหนุ่มที่มีความภาคภูมิใจมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเอาชนะได้เลยก็คือ ความเผ็ดของอาหาร เขากลับไปแอบชอบมะลิ สาวสวยข้างบ้านที่เป็นลูกสาวของเจ๊แดง เจ้าแม่รถเข็นส้มตำในตลาด บ่ายวันหนึ่ง สมชายรวบรวมความกล้าทั้งหมด เดินอาดอาดไปที่รถเข็นของเจ๊แดง เจ๊แดง หรือที่ใครๆเรียกว่า ป้าแดง เป็นหญิงใจคอแข็งกร้าว ขึ้นชื่อเรื่องพริกเผ็ดไฟลุก อ้าวหนุ่ม จะเอาอะไรจ๊ะ ป้าแดงถาม มือก็โขลกส้มตำเสียงดัง ต๊อกต๊อกไม่หยุด สมชายเชิดอกแล้วพูดเสียงดังให้มะลิที่นั่งอยู่หน้าบ้านได้ยิน เอาส้มตำเผ็ดที่สุดค่ะป้า เผ็ดจนเงายังเหงื่อออก ผมเป็นผู้ชายที่ไม่กลัวพริกแม้แต่นิดเดียว แน่นอน มันเป็นคำโกหก ป้าแดงยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ จริงเหรอ ได้เลย เธอหยิบพริกขี้หนูห้าดอกเต็มๆ ใส่ลงไปพร้อมกะปิและน้ำปลาชุดใหญ่ ตำจนเสียงดังเหมือนกลองสงคราม สีหน้ายิ้มมั่นใจของสมชายเริ่มสั่นคลอน เมื่อเห็นส้มตำเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง แต่ก็ต้องจ่ายเงินแล้วเดินกลับบ้านด้วยท่าทางมั่นใจ กลับมาถึงบ้าน สมชายจ้องถุงส้มตำเหมือนระเบิดเวลา กินก็ไม่ได้ ทิ้งก็ไม่กล้า เพราะถ้ามะลิเห็นคงขายหน้าตาย สายตาเขาเหลือบไปเห็นบุญรอด สุนัขแก่หูตึงที่กำลังนอนหลับอยู่ ไอเดียอันเลวร้ายก็ผุดขึ้นมา เอาบุญรอด ของอร่อยนะ เขาเทส้มตำลงชามหมา บุญรอดดมดม หางกระดิกก่อนซัดเรียบในสามคำ ตอนแรกไม่มีอะไร สมชายถอนหายใจ ดีมาก เห็นไหม ง่ายนิดเดียว แต่ไม่นาน หูบุญรอดตั้งขึ้น ตาเบิกกว้าง หอบหายใจแรง วิ่งวนไปรอบๆบ้าน เห่าใส่พัดลมเพดานเหมือนเห็นปีศาจ สมชายเริ่มหน้าซีด ตายแล้ว หมากูโดนผีส้มตำเข้าสิง ทันใดนั้น มีเสียงเคาะประตู มะลิยืนถือกล่องข้าวเหนียวมา คุณสมชาย แม่ลืมให้ข้าวเหนียวค่ะ แม่บอกว่าคนกล้าอย่างคุณต้องมีอาวุธสู้ความเผ็ด สมชายยืนตัวแข็งกลืนน้ำลาย บุญรอดในบ้านยังวิ่งเป็นพายุ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ซ้อมร้องเพลงอยู่ เขายิ้มเกรงๆ บังประตูไว้ แต่สายเกินไป บุญรอดพุ่งออกมาจากบ้าน หอนเสียงดังไล่กัดไม้ถูพื้น กระแทกแจกันตกแตก ก่อนจะวิ่งออกไปซิ่งรอบสวน เห่าโหยหวนเหมือนหมาป่า มะลิอ้าปากค้างป้าแดงก็เดินมาถึง มือยังถือสากตำส้มตำเหมือนคทาแห่งความยุติธรรม นี่มันเรื่องอะไรป้าแดงตะโกนลั่น สมชายทนไม่ไหวทรุดตัวลงร้องไห้ ผมขอโทษ ผมโกหก ผมกินเผ็ดไม่ได้ ผมเลยเอาให้บุญรอดกิน ตอนนี้มันเห็นผีแล้ว เงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่ป้าแดงจะหัวเราะกาก น้ำตาเล็ดมะลิก็หัวเราะจนท้องแข็งโถไอ้หนุ่มบ้า ไม่กล้าบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้ ถึงกับวางยาหมาเลยเหรอ จากวันนั้นเป็นต้นมา สมชายก็สั่งส้มตำแบบหวานหวานๆไม่ใส่พริกทุกครั้ง ชาวบ้านพากันเรียกเขาว่า สมชายยาพิษหมา แต่ถึงอย่างนั้นมะลิก็ยังมองเห็นความซื่อบื้อของเขาน่ารักดี และมักจะยกส้มตำแบบหวานๆมาแบ่งให้เขากับบุญรอดเสมอ ส่วนเจ้าหมาน้อย เวลามองเห็นพริกที่ไร มันก็หันหน้าหนีทุกครั้ง ด้วยสายตาเจ็บปวดเหมือนถูกหักหลังไปทั้งชีวิต